สวัสดีจ้า เดี๋ยวนี้คุ้นเคยกันแล้วเหรอ อะเดี๋ยวนี้คุ้นเคยกันแล้ว เดินเข้ามาหาใกล้แล้ว อันนี้เป็นไก่ไข่20ตัวนะคะ มาอยู่กับเราได้ ประมาณ20วันแล้ว เขาบอกว่าอยู่กับเราอีกเดือนหนึ่งแล้วมันจะไข่เพราะว่าซื้อไก่สาวมาเลี้ยงเลย เดี๋ยวเราจะมา เทฟางให้มันกัน ปึ๊บ เทตรงไหนดีอ่ะ ใกล้ๆนี่เลยแล้วกัน เมื่อไหร่จะไข่เนี่ย เมื่อไหร่จะไข่ แกะ เอาแถวนี้แหละ เอาไว้ให้ไก่เขี่ย เขี่ยนะ แล้วเมื่อไหร่จะไข่เนี่ย รอไข่อยู่เนี่ย ไข่ได้แล้ว ตอนมาตัวนิดเดียวเอง ตอนนี้ตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าแล้วเนี่ย เลี้ยงแหนแดงไว้ให้มันแล้ว เขาบอกว่าต้องให้ไก่ได้ไข่ไปก่อน1เดือน แล้วถึงจะเอาแหนแดงกับหญ้าให้มันกินได้ อันนี้ก็จะเป็นที่นอนไก่ ทำแบบง่ายๆ ทำกันเอง ก็จะขี้ เดี๋ยวเราค่อยมากวาดขี้ ก็เอาแกบ มากองไว้ให้เขาเขี่ยเล่น แล้วก็ตัวใหญ่มากแล้วเนี่ย เลี้ยงไว้20ตัวเอาไว้ กินไข่เองโดยที่เราไม่ต้องซื้อ ไข่กิน เราก็จะกินไข่ไก่อินทรีย์ ว่าไงจ๊ะเธอ เมื่อไหร่เธอจะไข่ให้ฉันเนี่ย ตอนนี้ตัวใหญ่มากแล้วนะ ตอนมาตัวเล็กนิดเดียวเอง ไข่ได้แล้วนะ ไข่ในตู้เย็นเราจะหมดแล้ว เรารอกินไข่เธออยู่นะ